สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chutinan Channel ค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแชร์วิธีการเปิดยืนยัน 2 ขั้นตอนใน YouTube ค่ะ ทำไมต้องเปิดยืนยัน 2 ขั้นตอน ก็เพราะว่าเพื่อเป็นการเซฟบัญชีของเรานะคะ ป้องกันการแฮ็กได้ด้วยค่ะ การเปิดยืนยัน 2 ขั้นตอนนั้น ให้เราเข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube โดยเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Chrome นะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Chrome และพิมพ์ค้นหา studio.youtube.com ตามในคลิปเลยนะคะ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้าหลังบ้าน YouTube ของเราแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินเข้าอีเมลแล้วก็ YouTube ของเราไว้ก่อนได้เลยค่ะ เมื่อเราสามารถเปิดสร้างรายได้บน YouTube นะคะ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะว่าก่อนสมัครเปิดสร้างรายได้เราต้องเปิดการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนก่อนนะคะ ตรงที่วงสีแดงให้นะคะ จะมีคำว่าตั้งค่าการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอน ให้เรากดลูกศรที่ชี้ไปทางด้านขวานะคะ เพื่อเปิดการตั้งค่าการยืนยัน 2 ขั้นตอนค่ะ ในรายละเอียดตรงนี้ระบบจะเปลี่ยนแปลงเส้นทางไปยังความปลอดภัยของ Google นะคะ เพื่อเปิดการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนสำหรับบัญชีของคุณ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้บัญชีของคุณถูกแฮ็กหรือบุกรุก เมื่อเสร็จสิ้นแล้วกระบวนการนี้จะนำคุณกลับมาสู่ระบบของ YouTube เหมือนเดิมค่ะ เมื่อกดแล้วจะขึ้นแถบข้อความมาแบบนี้นะคะ เปิดการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอน แล้วก็มีรายละเอียดให้อ่าน ให้เรากดดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นนะคะระบบจะลิงก์ไปที่หน้าความปลอดภัยของ Google นะคะ ก็จะมีอีเมลของเราขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านแล้วก็กดถัดไปค่ะ สำหรับใครที่ใช้ระบบ iOS นะคะ แล้วก็ตั้งแบบสแกนหน้าไว้นะ จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็จะทำการสแกนใบหน้านะคะ สแกนหน้าเพื่อลงชื่อเข้าใช้เสร็จปุ๊บ ก็จะลิงก์ไปที่การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน ในหน้าของ YouTube Studio หรือในหลังบ้านของ YouTube นะคะ จากนั้นก็ให้เรากดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ เมื่อกดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ระบบจะให้เราเลือกรหัสประเทศนะคะ ให้เราเลือกประเทศไทยนะคะ กดหาประเทศไทยจะอยู่ด้านล่างๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็เลือกประเทศที่ตัวเองพำนักอยู่ค่ะ ประเทศไทยจะอยู่ล่างๆนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนหาค่ะ เจอแล้วประเทศไทยก็จะเป็นบวก66นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราลงไปเลยนะคะ พิมพ์ต่อไปแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวระบบเขาจะประมวลผลเองค่ะ เมื่อพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปค่ะ จากนั้นระบบจะส่งรหัสยืนยันมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะคะ ให้เรานำรหัสยืนยันนั้นมาพิมพ์ในช่องว่างตรงนี้นะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วตรงคำว่ายืนยันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ให้เรากดยืนยันค่ะ เมื่อกดยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนว่าตอนนี้คุณได้รับการปกป้องด้วยการยืนยันแบบ2ขั้นตอนแล้ว ก็จะโชว์มาแบบนี้นะคะ โชว์ รูปโทรศัพท์มือถือแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยให้เรากดตรงคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนใน YouTube นะคะ เพื่อปกป้องบัญชีของเราไม่ให้ถูกแฮ็กนะคะ เราก็สามารถกดย้อนกลับได้เลยนะคะ หลังจากที่กดตรงคำว่าเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะโชว์หน้าแบบนี้มาค่ะ กดย้อนกลับและกดออกได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเปิดการยืนยันแบบ2ขั้นตอนบน YouTube สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะมาตอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ขอคนละ1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้ทำคลิปดีๆ มาแชร์ให้เพื่อนได้ชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ